พูดคุยพูดจาภาษานกไม่ว่าตะขอหรือกรงนกมิตรภาพติดปีกคบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้นมิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก
นี่ข้างหน้าเราก็นี่ก็ แต่ละท่านก็นำนกมาซ้อมกัน มีนกของเสเคก็เอามาของบางฟานก็เอามาแล้วก็รวมถึงนกครูที่นี่ด้วยเจ้าตาไฟ ใช่ไหมครับ
อืมโอ้โหตามไฟ
ตาไฟนี่ร้องดีมากเลยอะ แบงค์
พี่หมูพี่หมูพนัสตาไฟ
ของพี่หมูพนัสครับ
ของพี่หมูใช่ไหมก็คือหนึ่งในทีมงานด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนกแก่ตัวนี้ก็ร้องดีของพี่หมูพนัส
ก็ของพี่หมูอีก
พี่หมูก็ครับ
อ่า
พี่เลือกเอาเลยเอาฟาร์มมาตรฐาน
อ่า อ่า
พี่ศรัทธาที่ไหนซื้อที่นั่น
ก็ซื้อที่นั่น
ใช่ศรัทธาที่ไหนซื้อที่นั่นผมเลี้ยงให้
อืม
เลี้ยงให้ได้
เรามีหน้าที่มาเทรนอีกทีนึง
ใช่มีหน้าที่มา train ทีนึงก็คือฝึกอาบน้ำฝึกอะไรผมก็จะพยายามฝึกให้ครับ
อืม
อ่า
เพราะช่วงบ่ายผมว่างเช้าผมไปสนามพระ บ่ายผมกลับมาไม่ทำอะไรผมก็เลี้ยงนก
อืม
กลับมาเลี้ยงนกก็ถึงเย็นนะครับ
แล้วตอนนี้มีนกอยู่ในอะคาเดมี่กี่ตัวครับเนี่ย
ประมาณห้าหกสิบตัว
โอ้
โอ
โห้ โคตรเยอะอะโคตรเยอะ
ตัวละพันนะ
คือ
โคตรเยอะ
มันมีอีกหลายเจ้าที่จะมานะแต่เขาอยู่ไกลซึ่งผมไม่ได้ไปรับอ่ะผมจะไปรับ
อ่าใช่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันบอกเดี๋ยวก็เลยจะขยายโรงเรือนเพิ่มตรงนี้นะพี่
ใช่ ใช่
นี่ไงจากบ้านหลังนี้ก็ขึ้นเป็นเสาตะปูขึ้นไปอย่างนี้เลยทำเป็นเกาะขยายสาขามีสาขาย่อยอยู่ข้างบนเป็นบ้านต้นไม้อยู่ข้างบน
<laughs>
อีกหน่อยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
คือผมจะรับแค่จากทางบ้านผมไปสายใต้
อ่า
ครับ
ไปสนามพระพันทิพย์ทางท่าพระจันทร์หรือสายใต้ใหม่ศาลายาจุดที่ผม
ผ่าน
ผ่านบ่อยๆอ่ะคือ
อืม
นัดรับนัดส่งได้แต่ถ้า แยกไปอีกทางหนึ่งเช่นไปพระรามสองเลยหรือไปอะไรเลยที่ออกนอกเส้นทางผมไม่ได้รับเลยคุณต้องวิ่งไหมผม
ก็ตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ายังให้บริการอยู่ในละแวกบ้าน
ใช่ละแวกบ้าน
นนทบุรีปทุมธานี
ใช่กรุงเทพศาลายารับศาลายารับครับ
สารยงสารยาได้ อ่าประมาณนี้
อ๋อก็คือถ้าเกิดใครมีนกโทรไปถ้าเกิดทางผ่านเราเรารับนกมาเลยด้วย
ใช่เรานัดได้อย่างเช่นว่าขอเป็นพรุ่งนี้บ่ายได้ไหมพี่อะไรอย่างนี้ครับ
อืม
อืม
แล้วก็
อืม
ใส่กรงสปอร์ตไหมผมว่ากรงแข็งแรงหน่อยครับเพราะว่าบางทีเราก็กลัวหลุดบางทีลูกนกมาเล็กแต่
อืม
อ่าก็คือ
กรงเขาซี่มันซี่มันไม่มีเอวบนเนี้ยผมก็
ซี่ ซี่อ่อนนะ
ใส่กรงสปอร์ตแข็งแรงแข็งแรงมาจากท่านนะที่นี่ไม่มีกรงบริการให้นะ
กลัว ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือย้ำอีกทีนะทำไมต้องเป็นนกห่วงขาหรือมีทะเบียนนะเพราะว่านกท่านมาตัวไหนกลับไปก็ต้องเป็นตัวนั้น
ใช่ก็คือถ่ายรูปไว้เลย
อันนี้คือมาตรฐานและจรรยาบรรณ
มันไม่มีราคาใช่
ใช่
ที่แบงค์เขาให้บริการอยู่
ใช่ก็คือมากรงไหนกรงนั้นครับห่วงขาก็คือใส่มาให้เรียบร้อยถ่ายรูปถ่ายเบอร์ไว้เลย
ใช่ อืม อืม
ครับ
นั่น
แล้วก็มา
เพราะว่า
แหละให้เป็นหลักฐานความสบายใจไป
ยืนยันกันไป
ลูกนกกับพี่บางทีเอามามันเป็นแก้มขาวกลับไปมันแก้มมันแดงแล้ว
ใช่ใช่
เชื่อผมเถอะจำไม่ได้หรอก
จะไม่ได้หรอก
อืม
ไม่มีใครจำได้หรอกลูกนกพอถ่ายขนลูกนกปุ๊บ จากลูกนกเละๆดิ้นๆมาบ้างหางหักหางอะไรบ้าง
อืม อืม
กลับไปหล่อหมด
แล้วลูก แล้วลูกนกปีแรกเนี่ยเวลาโตบางทีตัวมันผิดหูผิด
ใช่
ใช่
ตาเลย
ใช่
ใช่ขนาด
นะอืม
ใช่ครับ
ผมเห็นทุกวันบางทีผมยังแทบจำไม่ได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
นอกจากตัวที่มันเป็น mark อยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราพอจำได้
ที่สำคัญเพื่อนๆในเมื่อมันเป็นเขาเรียกถ้าเป็นคนก็น่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลแหละ
ใช่ครับ
อืม
ปฐมวัยเนาะมาฝึกมาฝึกวิชากัน ที่สำคัญคืออย่าลืมว่านกเนี่ยเป็นสัตว์สิ่งมีชีวิตเนาะ
ใช่ครับ
เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดานะ
ใช่
ฉะนั้นคือถ้าเกิดความเสียหายตรงเนี้ยยังไงแบงก์ก็ต้องอัปเดตให้อยู่แล้วถ้าเกิดมีนกเริ่มป่วยขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
หรือผิดปกติขึ้นมา
ใช่ครับ
สมมุติคุณเอานกมาจากฟาร์มมันป่วยมาจากฟาร์มเข้ามาปุ๊บอ่ะแบงค์เริ่มเลี้ยง สองสาม วันถ้าไม่ดีอาการไม่ดีก็ต้องแจ้งเจ้าของแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะเราเลี้ยงอยู่ทุกวันเราเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนกล้วยทุกวันครับ
ไม่แต่จริงๆอ่ะทางทาง academy เองก็น่ากลัวนะเกิดแม่งเป็นโรคติดต่ออย่างนิวคาสเซิลหรืออะไรเข้ามานี่แม่ง
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
จะร่วงกัน
อืมอืมอืม
เป็นใบไม้ร่วงเลยแหละเป็นเล่นไปอืม
ไงไม่คือถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนกเขาอยู่ในมือเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันมันใช่แค่เลี้ยงดูไงพี่
ตอนแรก
อืม
มันต้องดูแลรักษาด้วย
ใช่
ยาปฐมพยาบาลอะไรก็ต้องมีให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผมมีครบ
นี่
บางทีใส่วิตามินใส่ผงชมพูคลุกอาหารอะไรเราไม่ได้คือเราเลี้ยงนกเราไงเลี้ยงนกเขางั้นเลยครับ
อืม อ่า
เราเลี้ยงนกเรายังไงก็เหมือนกันนะครับทุกตัว
บอกเลยนะว่าเลี้ยงนกตัวหนึ่งมันคือการเก็บรายละเอียดนะมันคือศาสตร์วิชาความรู้นะ
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
เพราะนกแต่ละตัวนิสัยมันไม่เหมือนกันนะ
สารลึกลับอะครับ
เออ
นกเขาลึกลับกว่าอีก
จริง จริงจริง
นกเขาลึกลับกว่าอีกนกหัวจุกก็
อืม
จริง
ลึกลับครับ
อืม
คือเลี้ยงให้รอดมันมันไม่ยากครับแต่ถ้าเลี้ยงแบวรางวัลเนี่ย
อืม
เลี้ยงให้เก่งอ่ะ
ใช่ใช่
มันมันยากนะ
อืม
มันไม่ใช่ทำได้ทุกคนครับ
อืมเพลงเพลิงเลยตอนนั้น
มันไม่ใช่ทำได้ทุกคน ใช่
มี
แม่งพูดพูดขนาดนี้สักอยากเดินไปดูนะว่าทำยังไง
ไม่กำลังจะถามเลยว่ามีแววแบบของลูกค้าแล้วตัวดีๆบ้างไหมเดี๋ยวผมจะจกฉกกลับบ้าง
ขโมย
เดี๋ยวโทรไปถามลูกค้าบ้าง
มีมีที่ว่าที่ว่าส่งกลับไปก็ดีๆก็มีลูกค้าก็ happy ครับมันก็ร้องตามนกคูครับแต่ว่าบางทีอาจจะจังหวะช่องไฟอาจจะไม่ได้เท่าแต่คือ
แฮปปี้
ตามอายุมันอืม
แนวเพลงครับ
นี่ไง
อืม
แนวเพลง
พอแบงค์ส่งกลับไปแบงค์ก็ไปบอกสองคนนี้เฮ้ยสองตัวนี้ดีสองคนนี้ก็ไปไล่ซื้ออีก แค่วนๆอยู่เนี่ยวนๆอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แนวนิยมแนวนิยมที่บ้าน
อืม
มันเป็นกระบวนการไง
ทำแต่แนวนิยม
แสดงว่าสิ่งที่แบงค์กำลังทำตอนนี้คือ เป็นเพลงที่มาจากนกคูจริง
ใช่เป็นเพลงที่มาจากนกคูจริงๆคือนกสอนนกอ่ะมันเข้าใจง่ายกว่าอยู่แล้วครับ
ๆมันสอนง่ายกว่า YouTube ไง อืม
มันมีการโต้ตอบไง
ใช่มันมีการโต้ตอบนกบางทีมันสอนมันบ่นเบาๆมันคือนกมันสอนกันเองมันจะง่ายกว่าครับบางทีเรา
อืม
อืม
เปิดลำโพงลำโพงมันดังเกินไปลูกนกก็กลัวนะ
ตอนเช้าตอน
อ่า
ผมว่ามันแตก
เย็นมัน
ตอนเช้า
ต่าง
จะนอนมันก็บ่นเลย
ตอนเย็นก่อนนอนมันจะบ่นให้ฟังกัน
ผมว่ามันแตกต่างใช่มันแตกต่างจากนกใน YouTube ก็คือการบ่นนี่แหละเช้า
อืม
ใช่
เย็นนี่แหละความติด
ใช่
ใช่
เพลงแม่นหรือเขาเรียกอะไรจำเพลงอ่ะ
ใช่ ใช่
มันเรียนกันตอนบ่นนี่แหละ
อ่ามันเรียนกันตอนบ่นครับ
ใช่มันไม่น่าจะเข้ามาจากไอ้ตรงตรงร้องอย่างเดียวเนาะ
ใช่ที่เปิดดังๆอย่างเดียวผมว่านกบางทีกลัวนะบางทีนกนกโตยังกลัวเลยพี่เปิด
อืม
อืม
เปิดลำโพงดังๆมันตกใจคุณนกอะไร
อืม
ใช่เสียงมันไม่เหมือนกัน
ทำไมมันดังอย่าง
แกนมันกระแทกเยอะ
ใช่ครับ
น่าสนใจเราพาเดินทัวร์อะคา
อืมต้อง
ได้ครับ
เดมี่หน่อยได้ไหม
ไปดูแล้วล่ะอยากดูอยู่แล้วเนี่ย
ได้ครับได้ครับไป
เมื่อกี้เห็นเสี่ยเคเอานกมาแขวนตัวหนึ่งโอ้โหประทับจิตประทับใจอยากได้กลับบ้าน
ตอนเนี้ย
<laughs> ลองไห้ไปเดี๋ยวไปชมกัน
ไปครับ
มาถึงถิ่นบุกถิ่นหล่อลือลั่นแล้วอะคาเดมี่ด้วยของของแบงค์เองนะ
ครับผม
ครับผม
แต่วันนี้ดีนะ
นอก
เหมือนแบบว่ามาซ้อมนกไปด้วย ดูนกกันไปด้วย
นอกจากหน้าตาเราที่จะสู้พวกเขาไม่ได้แล้ว เราดูนกเขาเราก็น่าไม่ไม่ไม่น่าจะสู้เขาได้ใช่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 
ไม่ได้หรอกเฮีย
หล่อลือลั่นนี่ไม่ธรรมดานะนี่โอ้โหนี่นี่ก็ลิกนี่ก็ลิก
ไอ้ตัวไหนวะลิ
ไอ้จ่องนี่จ่องลิก
ครับ เบอร์เดิม เลขเดิมนะโอนมาด้วยห้าพัน
โอ้ยคนไหนข้างหลัง
งั้นพี่หนุ่มโดนสี่หมื่น
เออบอกข้างหลัง
แต่ถ้าเอาง่ายๆอ่ะก็แค่กรงในบ้านอะไรอย่างเงี้ย คอนเทนต์กรงกับนกก็ไม่ต้องเอาอย่างอื่น
นี่ข้างหน้าเราก็นี่ก็
อืม
แต่ละท่านก็นำนกมาซ้อมกัน มีนกของเสเคก็เอามาของบางฟานก็เอามาแล้วก็รวมถึงนกครูที่นี่ด้วยเจ้าตาไฟ
ครับตาไฟด้วยครับ
ใช่ไหมครับ
อืมโอ้โหตาไฟ
ตาไฟนี่ร้องดีมากเลยอะ
ตาไฟร้องดีครับ
แบงค์
พี่หมูพี่หมูพนัสตาไฟ
ของพี่หมูพนัสครับ
ตาไฟของหมู
ของพี่หมูใช่ไหมก็คือหนึ่งในทีมงานด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนกแก่ตัวนี้ก็ร้องดีของพี่หมูพนัส
ก็ของพี่หมูอีก
พี่หมูอีกแล้วครับ
อ่า
เออพี่หมูครับผมขอขอความกรุณานะฮะ ถ้ามีโอกาสก็แบ่งให้น้องสักตัวนะร้องดีชิบหายเลย ร้องดีมาก แล้วของบางฟานก็ร้องดี เพื่อนๆเห็นไหมกรงเนี่ย
อ๋อ
นี่
อ่าอ่า
นี่
signature
ช่างโลดช่างโลด
นี่
ช่างโลดนคร
ใช่เขาบอกว่าเป็น
สปอนเซอร์นะ
เครื่องหมายการค้าของบางฟานเลย
เครื่องหมายการค้า
ถ้าเกิดเจอกรงแบบนี้และฉากสีเหลืองใน Facebook ใช่แล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่บางฟานละถูกคนละ
Inbox ได้เลย
ใช่แต่ถ้าเจอกรงแบบนี้แล้วฉากสีเหลืองแล้วชื่อเป็นอย่างอื่นนะ
ไม่ใช่
ผมบอกเลยตัวปลอม
ตัวปลอมไม่ใช่
ใช่ไหมบางฟาน
ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นมิดมิดแน่นอน
อ่าครับมิจฉาชีพ
มิดครับครับผมวิชาชีพแน่นอนนะเพื่อนๆมีไหมเคยโดนไหมเอาเอาคลิปไปหลอกขาย
มีครับมีครับ
โดนนะ
ใช่ครับ
เวลาคนแบบ
เดี๋ยวนี้แม่งน่ากลัวนะ เยอะเลยอ่ะ
เยอะเยอะสมัยนี้โอ้โหดูตัวนี้ร้องดิ
โอ้ย
ตัวที่สอง
ไงร้องใส่หน้าเลย
ตัวตัวที่สองร้อง
เฮ้ยตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย
เนี่ยนกกำลังจะร้องมึงก็ไปชี้กวนกวนในนี่นกอีกกวนจังหวะนกเขาอีกตัวที่สองร้องดีมากเนี่ย
โอ้ย
นี่ขนหลอดนะยังขึ้น
ใช่
ใช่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 
ตัวนี้กี่ปีแล้วสิเค
สิบกว่าปีครับ สิบกว่า
เอาเรื่องชื่ออะไรครับ
rare item
ชื่อ Rare Item
ใช่
ชื่อ Rare Item
จริง
โอ้
rare item
แค่ชื่อก็น่าครบแล้วอะน่าค้นหา ชื่อ Rare Item
ก็แบ่งให้พี่หมูคนในทีมไป
อืม
แล้วบางฟานบอกตัวนี้เพลงครบด้วย
อืม
ครบเครื่องเลยครับ
ครบครับ
แม่บทครบ
ลากหวายมีหมดเพลงใช่
ลากหวายมีมีพิเศษไหมฮะ
ไม่มีพิเศษแต่ว่าแน่นๆทุกเพลง
โอ้แต่แค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่ครับ
แค่นี้เหนียวชนทุกกรรมการนี่
อ่ะร้องแล้วร้องแล้วร้องแล้ว
รอรอขึ้นแท่น
ถ้าเป็นเวทก็เวทสี่เก้าครับ
ชาวต่างชาติ
สี่เก้า
สี่เก้าผมให้สี่เก้าเลย
โอ้โห เชี่ยวดี ลงดีจริง
ร้องดีครับ
อันนี้คือนกแข่งแล้วก็นกครูนะที่เขาเอามาซ้อมกันที่บ้านแบงค์นะ
ครับผม
ยิ่งฟังนกชาวบ้านเขาก็ยิ่งเกิดกิเลสนะ
อืมใส่กิ้งเลยอะตัวเนี้ย
อืมอยู่ในสนามอ่ะ นกคนอื่นอ่ะไม่ดีเท่านกเราแต่พอมาเที่ยวบ้านคนอื่นอ่ะนกเราแม่งกระจอกไปเลย
เฮ้ยแต่นกมึงลิกเนี่ยไปไหนล่ะ
ลิกลิกลิกนอนหลับแล้ว ลิกเสร็จแล้วหลับเลย <laughs> ลงลงพื้นกรงเลย เออ
เดี๋ยวเรา
แบงค์พาไปชมหน่อยตรงไหน academy ตรงไหนอะไร
อ่า ไปดูวิธีการก๊อปนกของเขาหน่อย
เออ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ตากแดดโซนเปียก
ใช่
โซนล้าง
โซนล้างตรงนี้
อ่าทีเด็ดทีเด็ดตรงนู้นน่ะคือพริกขี้หนูเห็นไหม
ใช่ครับ
มีพริกขี้หนูสวนอยู่ด้วย โอ้โห เยอะเกิน
ครับผม
เยอะมากฮะยังรับได้อยู่นะ
รับได้อยู่เยอะครับ
อืม
อืม
อ๋อบางท่านเขามีกรงพักเขาอันเนี้ย
ใช่ครับบางท่านก็เอากรงพักมาแต่จริงๆอยากอยากได้กรงสิบห้ามากกว่ากรงพักกรงพักบางทีเรามันใหญ่ไป
ห้าดีกว่า อีกหน่อยก็ต้องคิดค่าระวางกรงพักนั่นแหละเพิ่มอีกสามร้อย
เพื่ออีกสามกินที่กินที่
ใช่เพราะกินที่เปลืองที่
ครับผม
ใช่ไหมโซนนี้จะเป็นนกดำเนาะส่วนใหญ่
ครับ เป็นนกลูกผสมครับ
แล้วแล้วนกคูเขาจะอยู่ในกรงนี้ด้วยเลยป่ะครับ
ใช่บางทีก็เลี้ยงรวมแต่พอเช้าเนี่ยผมจะมาโยนตามตำแหน่งต่างๆให้ให้เขาโยนเพลงกันใช่ครับผมรู้ตรงไหนมุมไหนเขาร้อง
อ๋อจุดให้มันล้อมใช่ไหม อ่า
เขาจะมีมุมประจำอยู่มุมมุมเก่งแขวนนครเนี่ยร้องดีแล้วก็เราจะเลี้ยงต่างจากนกแข่งครับ นกแข่งคือหลบว่าไม่ต้องร้องนกนี้ต้องแขวนตรงไหนที่ร้องเยอะครับ
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วเขาเขาประจันหน้ากันตลอดอย่างนี้เขามีร้องลิกข้างในกรงไหม
มีครับมีครับบางตัวอายุเริ่มได้แล้วคืออายุเขาพอกันเขาจะปะทะกันได้ครับ
ก็เหมือนกับซ้อมไปในตัวตลอดด้วยซ้อมด้วยแล้วก็
ใช่ซ้อมไปในตัว
ก๊อปเพลงไปในตัวด้วย
ใช่ ก็เพลงไปในตัวด้วยครับ ตะข่ายเรามีบนล่างทุกเนี่ยข้างบนนี่ก็ตะข่ายล่าง
โอ้โห ตะข่าย
ล่างพื้นนี่ก็ตะข่ายครับ
ตะข่ายนี่คือนิ้วก้อยเข้าไม่ได้เพื่อน
ครับผม
เล็กมาก
มาแล้วเนี่ย
เออ
ก็เป็นตะข่ายหมด
เข้าไม่ได้
มุดก็ไม่ได้
save ไปหมด save ยันพื้น
ใช่ครับ
ด้านบนด้วย
ด้านบนด้วยครับ save ไว้หมดครับ
อย่างนี้ขอทราบวิธีหน่อยดิต้องต้องเอาไปอาบน้ำทำแดดอะไรทุกวันไหมอะ
ก็คือเลี้ยงเปลี่ยนกล้วยเปลี่ยนอาหารทุกวันแต่ก็ถ้าเกิดอาบน้ำตากแดดก็โดยประมาณก็อาทิตย์ละประมาณสามวันครับ
อืม
วันเว้นวันโดยประมาณครับถ้ามีงานประกวดพระอะไรก็อาจจะ ไม่ได้อาบน้ำตากแดดแต่อาหารเปลี่ยนทุกวันครับกล้วย
อืม
อาหารน้ำเปลี่ยนทุกวันครับผม
อืม
เนี่ยขันอาบน้ำดูเรียงยาวบืด
โอบานเลย
ครับ
เปลี่ยนน้ำใช่ไหม
ผมผมเชื่อว่า ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ผลิต เหล่านักรบ
ใช่
ที่เราจะเห็นในสนามกันต่อไปนะ
ใช่
ใช่ไหมถ้าอย่างในสนามเราคิดว่าเป็นแบบมหาลัยแล้วอย่างเงี้ยตรงนี้ก็คือโรงเรียนอนุบาลของนกหัวจุกแหละ
ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ฝึกฝึกปือฝึกฝนกันไป
ใช่
ตัวไหนเก่งก็มีแววก็ ถือว่าโชคดีผ่านโรงเรียนนี้ไป
โชคดีไป ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเราก็เลี้ยงฝึกอาบน้ำให้อาหารอะไรเงี้ยก็มีวิตามินพวกผงชมพูพวกอะไรผสมอาหารเราใช้นูทรีเบิร์ด
อืม
บี สิบแปดคืออาหารที่มาตรฐานอยู่แล้วครับ
อืม ที่ได้เพลงแน่ๆเนี่ยก็คือ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็คือที่ผ่านไปแล้วเนี่ย
คือนกส่วนใหญ่มาเนี่ยติดเพลงหมดแต่จะติดพิเศษหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่
อืม
ไอ คิว ครับอย่างน้อยแม่บทเนี่ยผมว่าว่าติด
อืม
แม่บทเพลงผัดก๋วยเตี๋ยวเพลงหัวโคกเนี่ยจะจะติดง่ายกว่าพวกลากหวายพิเศษครับ
อืม
ครับผม
อย่างอย่างลูกนกเนี่ยแบงค์ฟังรู้ไหมครับว่าตัวไหนเสียงใหญ่เสียงเล็กตั้งแต่เข้ามาเนี่ย
รู้ครับ
รู้เลยเหรอ
รู้ครับเพราะผมทำลูกนกมานานครับรู้
ดูยังไงฮะเรื่องไงแบงค์
บางทีเราดูจาก หนึ่งเลยสายพันธุ์ครับ
ครับ
ลูกนกต้องสายพันธุ์ที่ดีนะครับ
อ่า
พอสายพันธุ์ดีเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นนกลูกผสม
อ่าถ้ายิ่งลูกผสมนี่มีแววแน่
ใช่มีแววแน่บางตัวร้องออกมาแค่ร้องเรียกเนี่ยตวาดมันก็ดังกว่าเพื่อนแล้วครับ
อ
มันดังกว่าเพื่อนแล้ว
ืม
เราก็จะดูบางทีผมก็ซื้อเข้ามาครับตามฟาร์มนะ
ครับ
ไปดูตามฟาร์มเขาหยิบมาให้ดูนี่ตัวนี้ลูกพ่อตัวนั้นเราฟังดู
สายเลือดเกี่ยวไหม
ผมว่าเกี่ยวนะผมว่าเกี่ยวคือ
อืม
ถ้าเป็นอดีตอาจจะไม่เกี่ยวเพราะมันไม่รู้พ่อแม่พี่
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันรู้พ่อแม่และเกี่ยว ผมว่าเกี่ยวครับเกี่ยวใจใจสำคัญสุดครับ
อืม อืม
สำหรับผมผมมองผมเป็นคนเล่นนกแข่ง ไอ คิว เป็นรองนะผมมองใจก่อน
ครับ อืม
ไอ คิว ดีใจไม่ดีเล่นไม่ได้ครับ
อืม
ใจดี ไอ คิว ไม่ดีอาจจะติดเพลงไม่เยอะแต่คุณแข่งได้แน่นอนทุกประเภท
อืม
ใจดีแต่ ไอ คิว ไม่ดีคุณก็ไปเล่นนับดอกเล่นสากลได้
อืม
แต่ถ้าเสียงดีด้วยใจดี ไอ คิว ดีคุณก็ไปเสียงทองได้เลย
อื
ครับอันดับหนึ่งมาที่ใจครับใจไม่ดีเล่นไม่ได้ลูกนกครับ
ม ใช่
พยายามเลือกที่ที่มีใจ
อืม
ครับผมดูผลงานของเขาที่ผ่านๆมาว่า ลูกนกฟาร์มเนี้ยมีให้เห็นบนราวหรือยัง
อืม
ครับถ้ามีแล้วถือว่าผ่าน เราก็ดูเอาว่าแนวนี้แนวนี้อะไรเงี้ยครับบางตัวเบิ้ลสายเลือดก็มีครับ
อย่างที่ออกไปจาก academy เนี่ยตอนนี้คือส่วนใหญ่จะก๊อปเสียงทองหรือนับดอก
ผมก๊อปเสียงทองอย่างเดียวครับ
ตอนนี้เสียงทองอย่างเดียว
ครับผม
แล้วก็แววลูกนกที่ออกไปเนี่ยที่แข่งได้เนี่ย อายุน้อยสุดกี่เดือนฮะที่ที่เห็น
ก็จริงๆนกถ้าเป็นนกลูกผสมเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด เดือนจึงของผมบางทีไปห้าเดือนสี่เดือนขึ้นราวร้องแล้วแต่บางทีว่า
ครบไม่ครบอ่ายืนระยะ
ระยะยาวอ่ะอ่าก็อาจจะก็อาจจะไม่ได้ครับแต่ทางที่ดีสักปีหนึ่งครับรอให้ถ่ายขนใหญ่
อืม
ขึ้นหนุ่มก่อนแล้วก็ไปแขวนหน้าลอยบ้างอะไรบ้างเบอร์หนึ่งบ้างเบอร์สุดท้ายบ้างอะไรเงี้ยครับ
อย่างที่บอกกันนะว่าอย่างที่บอกอะตะบะลูกนกกับนกแก่มันต่างกัน
พยายามค่อยๆเล่นนะครับ ใช่ใช่
ชั่วโมงบินอีก
ใช่ชั่วโมงบินต่าง
มันก็ต้องไปฝึกฝนในในสนามเรานะฮะอืม
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เร็วครับเพราะว่ามันเป็นนกลูกผสมข้ามสายพันธุ์มาเนี่ยหนึ่งเลยแกนมาเร็ว
อ่า อ่า อ่า
มาเร็วกว่ามาเร็วกว่านกธรรมชาติแน่นอนครับ
แล้วใจมันมุทะลุกว่าแน่นอน
ใช่ใจมันโหดกว่าพวกนี้มันไม่ค่อยยุบเท่าไหร่ครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า ออกไปเนี่ยคือไปหาประสบการณ์
อืม
ออกไปหาประสบการณ์แต่ถามว่ากลับมาแล้วหักหงอเลย ลูกผสมผมยังไม่เคยเห็นที่กลับมาแล้วแบบโอ้โห
อืม
ไม่ร้องเลยเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยอ่า
ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยช็อตหรอกครับเพราะว่าอย่างเราออกไปถ้าเราไปเจอร้องลิกหนักๆเราก็ชักออกครับ
อืม
มันก็ยังพอพอนั่นได้ครับกลับมาเข้ามาเจอกับเพื่อนรุ่นไล่เลี่ยกันเขาก็ปะทะต่อได้ครับไม่ไม่ใช่ปัญหาครับ
อืม ครับ นกเริ่มดิ้นแล้วว่ะ หิวแล้วด้วย
ดูดูดูพวกนี้ได้ครับ
นี่มีนกสีอยู่ตรงนี้ด้วย
อันนี้ก็เป็นนกสี
แฟนซีตรงเนี้ย
อ่า
แฟนซีครับ มีเทามี มีด่าง
มีนกเหลืองด้วยใช่ไหมเหลืองป่ะครับตัวนี้
ขาวครับพี่
ขาว
ไอตัวนั้นมันเป็นอะไรเหมือนข้าวเหมาหรืออะไรผม
แต่แบงค์ไม่ได้ผสมใช่ไหม
ผมไม่ได้ผสมเลยพี่ไม่มีเวลาป้อนครับ
อ๋อ
นี่คือนกที่เขามาฝากกอล์ฟทั้งนั้นเลย
ใช่ ผมไม่มีเวลาป้อนอย่างคนที่เขาจะเอามาเนี่ยคือต้องป้อนให้เสร็จให้กินเองเป็นแล้วค่อยเอามาถ้าให้ผมมาป้อนผมไม่ได้รับป้อนครับผมไม่มีเวลา
อื ม
หิวแล้วพี่เจต
นะ
เข้าช่วงสำคัญไฮไลท์ของรายการเราเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อด้วยนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับนกนี่แหละ
เออ ใช่ แต่ตอนนี้ต้องไปหาให้ที่ให้เจ้าถิ่นพาเราไปกินกันก่อนนะ
ใช่ถึงเวลาแล้วแบงค์มีร้านแนะนำไหม
เนี่ย
ก็เดี๋ยวพาไปได้ครับแถว
นี
จัดมาเอา
่ทีเด็ดเลย
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยมีมีเยอะใช่ครับเพราะแถวนี้มันไปทางแม่น้ำไม่ไกลครับ
ริมแม่น้ำด้วยเหรอ
อ่าอ่า
ได้ครับเอาแซ่บๆเอาแซ่บๆนะ
ได้ได้ได้
จัดไปครับเดี๋ยวไปเจอครับเจ้าถิ่นพาชิมจะพาไปที่ไหน
ไป ครับเดี๋ยวไปเจอที่ร้านครับผม
ครับผม เอาครับเราก็มาถึงช่วงไฮไลท์รายการของเราเลยนะฮะ
อ่าเจ้าถิ่นพาชิม
สิ่ง เจ้าถิ่นพาชิมสิ่งที่เราไม่ได้สั่งก็เสิร์ฟก่อนเลยนะฮะนั่นก็คือผัก แล้วก็น้ำจิ้ม
<laughs>
นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ แบงค์ครับ
ปทุม
ร้านครูจุก
ร้าน
อืม
ร้าน
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ครูจุกริมน้ำเจ้าพระยาแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ครับผม คลองน้ำอ้อม
อ่าบ้านคลองน้ำอ้อมนะ
คลองน้ำอ้อม
ครับผม
ครับแถวนี้มีเป็ดพะโล้ดังด้วยใช่ไหมใช่อันเดียวกันไหม
น่าจะใช่เหรอครับ
ขึ้นดังอยู่
ครับผม
แต่เข้ามาเนี่ยหอมหอมสุดก็คือเนี่ยแกงป่าเนื้อเนี่ย
อืม
ร้านครูจุกเนี่ย แกงป่าเนื้อนี่เราสั่งกันทุก
ใช้ได้ทีเด็ด
อี พี นะ มีใครชอบอะไรชอบใจอะไรแกง
<laughs> ของของโปรดของครอบครัว
จะดูว่าร้านไหน
ป่าเนื้อ
ใช่ไหม
อร่อยกว่ากันไง
อ๋อจะ test ใช่ไหม
มึงอ่ะ
จะเทสจะเทส
กูว่าแยกทำรายการแกงป่าเนื้อต่างหากเลยไหม
ไม่ได้ดิ
รายการแกง
ดีกว่าไหม
มึงว่าทำรายการอาหารนะกูดีใจ
ป่าเนื้อ
เออ
ทำรายการนกนี่แบบ
ผมว่า
อ่ามาอีกแล้ว
ร้านนี้ต้องมีทีเด็ดอย่างที่เห็นก็คือ
เอออันนี้ก็บ่อยนะเนี่ย
อาหารเนี่ยจะเป็นแนวบ้านๆเลย
ครับ
ป่าๆเลยที่สำคัญคือราคาไม่แพง
ใช่ครับ
สำคัญที่สุดคืออยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
บรรยากาศดี
วิว
บรรยากาศ
บรรยากาศ
แม่น้ำนะ
ดี
ดีมาก
ครับเนี่ยอืม
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดีมากเพื่อนๆอาหารนี้ต้องเด็ดมาบ่อยไหมฮะ
เพิ่งมาครั้งที่สองครับ
อ๋อแสดงว่าครั้งที่แล้วติดใจ
ติดใจว่างั้นใช่ไหมพอมากินแล้วนี่ติดใจ
ครับ
มีอะไรเด็ดมั้งอ่ะ
มานานแล้วครับ
นอกจากเด็กเสิร์ฟแล้วอะไรเด็ดอีก
อ๋อ
ยอดผัก
ยอดผักเด็ด
เด็ด
เด็ดเลยโอ้โหเล่นกันเองทีมงาน ได้ข่าวว่าบางฟานทานมังด้วยใช่ไหมครับ
ครับมังสีโสครับ
มังสีโสเลยเหรอครับโอเคครับเรายังจีนไม่เลิกนะตอนนี้
เอามา
บางฟานก็ขยี้อยู่นั่นแหละฮะ
อ่า
นี่หน้าข้างหน้าเรามีอะไรบ้าง
กบทอดกระเทียมอ่า
กบทอดกระเทียม ลาบกุ้งผมสั่งเองอันนี้แกงป่าเนื้อ
ใช่ อ่า
มึงสั่ง
อันนี้ signature ของของช่วงต้องสั่ง
บางครั้ง
อ่าอ่า
อันนี้เก้งสั่ง
ปลาคังอะ ปลาคังลวก
ปลาคังลวก
ปลาคังลวกจิ้ม แล้วก็นู่นแหนม
แหนม
ซี่โครง
แหนมที่โครง
อืม
เรา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยดีกว่าไหม
ซัดเลยนะ
ชัดเลย
แต่หิวจริงๆนะครับเนี่ยลองดูว่ามันกินเด็ดขนาดไหน
โอเคขออนุญาตทานนะฮะเพื่อนๆขออนุญาตนะฮะ ลุยครับ
กูอนุญาตมึงละ
โอเคขอบคุณครับพี่เก้งขอบคุณครับ
แดกเถอะ กูหิวแล้วไอ้เหี้ย
ปะซัดเลย
มาลุย ถือว่าอาหารรสชาติ บ้านๆถูกใจครับผมชอบสไตล์นี้
อืม
อืมครับ
อร่อยนี่อร่อยเลยแหละ
เอาเลยครับเอาเลยครับเชิญครับเคเอาเลยครับฟาน
ไปเข้าเลยครับ
มี
ทานเลยครับ
มีเขาเรียกอะไรนะทัวร์นาเมนต์รายการต่อไปนี่จะไปสนามไหนกันไหมช่วงนี้คือถ้าแข่งหลักๆนี่จะเป็นสองคนนี้ไปแข่ง
อะไรครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับสองคนนี้เขาจะแข่งหลักๆอยู่บ้าน
แต่คนนี้จะอยู่บ้านคอยแต่งคอยอะไรให้
ใช่ครับ
ไม่ร้อนไง
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ช่วงนี้งานงานเยอะครับงานพาเยอะครับ เสาร์อาทิตย์มันชนงานประกวดเยอะก็เลยไม่ค่อย
อ๋อ
อันนี้เป็นกรรมการ
ได้ออก
อื
ด้วยปะ
ม
เป็นจนเลิกเป็นแล้วครับขายอย่างเดียวครับตอนหลัง
ดีเลย
ครับผม
อ่ะ ฝากร้านเลยฮะ ร้านพระ
ศาลายาพระเครื่องครับ
ศาลายาพระเครื่อง
นี่
ใช่ครับ
อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่ไหนครับ
เอส ซี สายใต้ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์แปดเก้าสองห้าห้าครับ
เก้าสองห้าห้า
ใช่ครับ
ซีเคฝากร้านด้วยไหม ได้เลยนะอ่ะอ่ะอ่ะฝากร้านซีเคด้วยฮะ
อันนี้เนี่ยปลาหมึกอ่ะ
แบงค์ส่งไปได้มาให้ถ่าย
ร้านหมูสะเต๊ะแม่ศรีนวล อ่าสาขาหนึ่งตรงท่าน้ำพระประแดง สาขาสองตรงปากซอยสุขสวัสดิ์ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่งครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับขายมานานหกสิบกว่าปีแล้วครับรสชาติดั้งเดิมไม่เคยเปลี่ยน
วันนี้ออกกันเดี๋ยวนะ
จะบอกว่า
ใน
อร่อย
จะจะบอกว่าร้านนี้นะคือของดีพระประแดงอันดับหนึ่งนะ อาหารนะ
ใช่
ไปพระประแดงไงก็ต้องไปกินอาหารอร่อย
ใช่ครับ
แห่งพระประแดงเลย
อืม
นะบางฟาร์มมีร้านฝากไหมฮะ
ไม่มีครับ
โอเคนะครับนกกรงหัวจุกถ้าเห็นฉากสีเหลืองๆนั่นแหละฮะใช่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับร้านนั้นเลย
ชื่อต้องชื่อสเตฟานนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าไม่ใช่ชื่อสเตฟานเป็นชื่ออื่นนี่ผิดละผิดร้าน น่าจะเป็นมิตรละ นะนี่มาอีกอย่างหนึ่ง เพิ่งมาเลยสดๆ
ปลาหมึกแดดเดียว
พี่เอาข้าวไหม
หมึกไข่ด้วยแต่เดียว
อ๋อไม่ครับผมครับเอาไหม ยังครับผมครับ
ครับผมเอา
ทอด
เราหิวอ่ะ
กิน
กินเลยเหอะ
กิน
นะ
ไป
ไว้ไว้คุยกัน อี พี หน้าแล้วกันเออเลิกละ
ได้ ขอบคุณมากฮะ
thank you ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ
อืม
ที่
ต้องอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วกด
อืม อืม
Subscribe ให้เราด้วย
ใช่
นะครับ
เสื้อเราก็ขายสติ๊กเกอร์เราก็ขายแล้วก็สินค้าอะไรที่มันเหมาะมันสมหรือมันดูเท่มันดู
อืม
cool ๆกับคนเล่นนกอย่างเราเนี่ยเราก็จะนำเสนอกันเรื่อยๆอย่าลืมติดตามนะเพื่อนๆแล้วขอบคุณทุกคนนะฮะเรานี่มาปีกว่าแล้วพี่เจต
ใช่ใช่
เนาะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ
เร็วมากเลยนะ
ใช่ถ้าไม่มีเพื่อนก็ไม่มีพวกเรา
อืม
ขอบคุณทุกคนครับ บายก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
คุยพูดจาภาษานกไม่ว่าตะขอหรือกรงนก
ครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมมิตรภาพติดปีกขอบคุณครับ
คุณครับคบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้นมิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก